สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่9ข่าวค่ำสำนักข่าวไทยอสมทนะครับ วันนี้เจอกันจันทร์ 31 มีนาคม 2568 ครับ ผมสุทธิวัฒน์ หงส์ภูริพัฒน์และคุณวรรณสิริสิริวัลนะครับ อย่างที่เห็นในปฏิบัติการนะครับ วันนี้ล่วงเลยเข้ามาในการค้นหา 78 ชั่วโมงแล้วนะครับ เพื่อค้นหา ผู้รอดชีวิตนะฮะเป็นช่วงนาทีวิกฤตนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ตามกันรวมถึงกระแสข่าววันนี้ที่คนกรุงตื่นตัวเรื่องนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะติดตามนะครับ เราไปติดตามการแถลงจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยกันก่อนครับ
มีนาคม 2568 ทุกท่านครับสืบเนื่องจากเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นและเกิดผลกระทบขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศหนึ่งในนั้นคือพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้ทางท่านรองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะเป็นผู้มาให้ข้อมูลสถานการณ์ประจำวันในพื้นที่กรุงเทพมหานครในประเด็นเรื่องของความคืบหน้าการค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุอาคารถล่มการตรวจสอบความมั่นคงปลอดภัยของอาคารสูงในพื้นที่กรุงเทพและการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่อยู่อาศัยโอกาสนี้เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ
ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์แผ่นดินไหวกรุงเทพมหานครขอรายงานสถานการณ์ประจำวันที่ 31 มีนาคม 2568 ในวันนี้เมื่อเวลา 12 นาฬิกาประมาณเที่ยงเราได้พบที่เราได้ออกข่าวว่าเราได้พบสัญญาณชีพนั้นเราสามารถที่จะ นำออกมาได้แต่เป็นที่น่าเสียใจที่ ผู้ที่เรานำออกมาได้นั้นเสียชีวิตเท่ากับว่าวันนี้การเสียชีวิตเพิ่มขึ้น1รายทำให้ยอดรวมจากในพื้นที่ของอาคารสตง.ในบริเวณเขตจตุจักรมียอดรวมของผู้เสียชีวิตเป็น12รายค่ะ แม้ว่าตอนนี้จะผ่าน 72 ชั่วโมงอย่างที่เราทราบกันว่าเป็นหลักการทางการแพทย์ที่โอกาสในการรอดชีวิตจะมีค่อนข้างสูงนั้น เราไม่ได้หยุดการค้นหานะคะปฏิบัติการการค้นหาปฏิบัติการช่วยชีวิตยิ่งจะต้องมุ่งเน้นให้สามารถเข้าถึงผู้ที่ยังรอดชีวิตอยู่ให้เร็วที่สุดแต่ในขณะเดียวกันก็จะต้องมีความแม่นยำสูงมากเพราะในการทำงานตอนนี้นั้นผู้ที่ยังรอดชีวิตอยู่มีอาการที่อ่อนแอลงตามระยะเวลาที่ผ่านไป หลังจากการที่เราวิเคราะห์พื้นที่ในช่วงแรกซึ่งทำให้การเข้าพื้นที่อาจจะมีระยะเวลาที่ต้องผ่านจากการวิเคราะห์ของทีมวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญก่อน ทำให้ครั้งนี้กรุงเทพมหานครกำลังพิจารณาที่จะยกเลิกระดับสาธารณภัยระดับที่2ที่ครอบคลุมทั้งพื้นที่กรุงเทพมหานครเนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้พื้นที่อื่นที่ไม่ใช่พื้นที่ที่อาคารสตง.อยู่นั้นได้คลี่คลายกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่ยังมีการตรวจอาคารจากกรุงเทพมหานครอยู่ซึ่งจะอัปเดตต่อไปนะคะในการนี้เมื่อเรา ยกเลิกสาธารณภัยระดับ 2 จะทำให้เราสามารถย้ายศูนย์บัญชาการเหตุการณ์กลางซึ่งขณะนี้อยู่ที่เสาชิงช้าของกรุงเทพมหานครพร้อมกับองคาพยพของการบริหารจัดการผู้อำนวยการสาธารณภัยกรุงเทพมหานครซึ่งคือท่านผู้ว่าไปรวมกับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์หน้างานในพื้นที่เขตจตุจักรซึ่งอยู่รอบนอกของพื้นที่อาคารสตง.ที่มีความเสียหายจะทำให้การเอากำลังทรัพยากรทั้งหมดที่เราสามารถกำกับควบคุมสถานการณ์ได้นั้นไปอยู่ที่พื้นที่เพื่อโฟกัสในการเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็ขอให้ติดตามศูนย์บัญชาการที่เราจะเริ่มไปรวมกันที่บริเวณเขตจตุจักรได้ทั้งนี้เนื่องจากในบริเวณเขตจตุจักรที่อาคารสตง.อยู่ถนนกำแพงเพชร 2 ยังเป็นศูนย์ปฏิบัติการเต็มรูปแบบของเราอยู่ในการค้นหาและช่วยชีวิตก็คงต้องแจ้งให้ประชาชนยังหลีกเลี่ยงการจราจรในบริเวณนั้นก่อนนะคะ เรื่องต่อไปที่จะขออนุญาตรายงานสถานการณ์นะคะเนื่องจากเช้าวันนี้อย่างที่เราทราบกันมีการรู้สึก ของอาคารที่อาจจะทำให้ประชาชนเกิดความตระหนกและตกใจ ดังนั้นเนี่ยอยากจะสื่อสารกับภาคประชาชนดังที่เราทราบกันนะคะว่าทางกรมโยธาธิการและผังเมืองและตลอดจนวิศวกรของกรุงเทพมหานครเองนั้นยังดำเนินการในการตรวจอาคารที่ได้รับแจ้งจากภาคประชาชนอยู่ก็ขอให้ประชาชน มั่นใจสำรวจที่พักอาศัยหรืออาคารที่ตัวเองอาศัยแล้วก็รายงานมาใน Traffy Fondue ถ้าเกิดในกรณีที่ไม่มั่นใจจริงๆนะคะ การแจ้งเหตุอาคารที่มีรอยร้าวของประชาชนใน Traffy Fondue จวบจนถึงเวลาก่อนหน้าที่จะแถลงการนะคะ 14,430 เคสซึ่งใน 14,430 เคสนี้นั้นเนี่ยทางกรุงเทพมหานครสามารถที่จะจัดการในการที่จะตรวจสอบนะคะจนกระทั่งตอนนี้เหลือจำนวนเคสที่จะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเพียง 2,426 เคสนั่นหมายความว่ากรุงเทพมหานครได้ทำการตรวจสอบไปแล้วกว่า 81% ทั้งนี้เป็นอาคารสีเขียว 11,517 อาคารขอโทษค่ะ 11,517 เคสที่มีการแจ้งใน Traffy Fondue โดยที่เราทางกรุงเทพมหานครยังระงับการใช้อาคารที่เป็นอาคารที่มีความเสี่ยงสูงนั้นเพียง 2 อาคารเท่านั้นและผู้ที่อยู่อาศัยในอาคารที่เราระงับการใช้ทั้ง2อาคารทางกรุงเทพมหานครได้จัดหาที่พักให้ทั้งหมดนะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องของการแจ้งของเจ้าของอาคารผู้ครอบครองอาคารให้ดำเนินการประสานผู้ตรวจสอบอาคารเข้าตรวจสอบโดยกรุงเทพมหานครได้แจ้งเจ้าของอาคารให้ตรวจสอบอาคารของตนเองกว่า 5,000 โครงการแล้วทั้งนี้จากนี้ไปประชาชนจะสามารถติดตามอาคารที่ทำการตรวจอาคารแล้วส่งผลกลับมาอย่างกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครเปิดเว็บไซต์ ที่อยู่ของเว็บไซต์นะคะก็คือสามารถเข้าไปดูได้ที่ openpolicy.bangkok.go.th/bkkbuilding.html ตอนนี้ตัววิ่งกำลังขึ้นให้ข้างล่างนะคะท่านสามารถที่จะมาติดตามได้ว่าอาคารไหนที่ได้รับการตรวจสอบไปแล้วบ้างนะคะจะได้มั่นใจยิ่งขึ้นทั้งนี้นอกจากอาคารที่เราตรวจสอบยังมีการให้ผู้รับเหมาเนี่ยนะคะระงับ การใช้เครนในไซต์ก่อสร้างจนกว่าจะตรวจสอบได้อย่างปลอดภัยนะคะซึ่งจำนวนเครนที่อยู่ในไซต์ก่อสร้างของกรุงเทพมหานครมีทั้งหมด201โครงการทั้งนี้เนี่ยเขาจะต้องตรวจสอบให้ปลอดภัยก่อนนะคะถึงจะสามารถเปิดใช้ได้ ในอีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายในวันนี้ก็คือการดูแลช่วยเหลือประชาชนและการเยียวยาการให้ความช่วยเหลือขณะนี้กรุงเทพมหานครเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวได้แก่ศูนย์พักพิงกทม3แห่งคือศูนย์บริการผู้สูงอายุดินแดงที่รองรับได้ประมาณ70คนนะคะตอนนี้เข้าพักอยู่21คนยังคงมีที่ว่างอยู่49ที่ดังนั้นก็หากท่านใดยังคงไม่สบายใจอยู่สามารถไปที่ศูนย์บริการผู้สูงอายุดินแดงได้หรือศูนย์พักพิงโรงเรียนวัดเสมียนนารีของเขตจตุจักรเองรองรับได้150คนซึ่งยังว่างอยู่ทั้ง150ที่นะคะและศูนย์พักพิงคอยญาติผู้ประสบภัยเขตจตุจักรเข้าพักอยู่ขณะนี้39คน ทั้งนี้เนี่ยก็อยากจะให้ภาคประชาชนมั่นใจว่ากรุงเทพมหานครยังคงตรวจสอบทุกพื้นที่อยู่อย่างเคร่งครัดนะคะและเรายังไม่ได้หยุดรับการที่ประชาชนจะมีความกังวลและแจ้งเหตุมาใน Traffy Fondue ทั้งนี้ก็ขอรายงานสถานการณ์แล้วก็ด้วยความ มั่นใจนะคะว่าเราจะอยู่ตรงนี้จนกว่ากระบวนการของการค้นหาและช่วยชีวิตของประชาชนทั้งหมดเนี่ยจะเสร็จสิ้นลงขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับโดยท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยังคงเน้นย้ำนะครับว่ากรุงเทพมหานครยังคงการตรวจสอบในทุกพื้นที่และไม่หยุดรับการแจ้งเหตุแต่อย่างใดนะครับส่วนหนึ่งที่ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เน้นย้ำไปนะครับก็คือเรื่องของการตรวจสอบอาคารผ่านทางช่องทางที่ท่านได้ย้ำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหรือจะเป็นการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ได้เลยนะครับเพื่อร่วมกันตรวจสอบ อาคารบ้านเรือนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ ลำดับต่อมานะครับจะเป็นการสรุปประเด็นสำคัญและการแปลเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้ชาวต่างชาตินั้นได้รับทราบข้อมูลสถานการณ์ประจำวันโดยท่านมารตีนลิตาอันดาโมรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเรียนเชิญครับ